สวัสดีค่ะ ชาวแฟนบอลทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่สโวนพบกับยองอูแท็กแข่งเวลา หนึ่งนาฬิกา บอกเลยว่าเม็ดนี้เจ้าถิ่นสโวนเตรียมกินนิ่มตามทรง เพราะพวกเขาอยู่ในช่วงฟอร์มแรงสุดๆนะคะ หยุดไม่อยู่หลังคว้าชัยรวด สี่ เกมลีกที่ผ่านมาและซัดไม่ยั้งเท้ารวมๆ สิบเก้า ประตูเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในนั้นเคยเปิดรังสร้างปาฏิหาริย์ถล่มเอาชนะเดนบอสไป สิบสามต่อศูนย์ แบบไม่เกรงใจใคร บอกเลยว่าเกมนี้ก็แนวโน้มที่จะยำใหญ่เอาชนะเช่นเดียวกัน ประกอบกับทีมเยือนยองอูแท็กต้องยอมรับว่าห่วยกว่าเยอะมาก เพราะนี่คือบ๊วยของลีก และมาพร้อมกับผลงานแพ้รวด สี่ หนท้ายในลีก และยิงคู่แข่งได้เพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น บอกได้คำเดียวว่าแย่ทั้งเกมรับและแนวรุก ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อสุดกำลังหวังถล่มเก็บชัย ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์บอลต่อสโวน รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ